สวัสดีครับพี่น้อง ผมเป็นคุณ Gareth Lavell จากแมนเชสเตอร์อังกฤษ ผมมีโฆษณา preset โฆษณาที่เปลี่ยนชีวิตของคุณ แล้วก็เปลี่ยนเงินทองของคุณด้วย เปลี่ยนอนาคตของคุณ ขอทุกคนก็สนใจตลาดอินเทอร์เน็ต ก็อาจารย์หลายคนก็กำลังกำลังร่วมอยู่ในธุรกิจออนไลน์ เรียกว่า Rev Share Rev Share Program ถ้าคุณรู้สึกและรู้สึกเครียด เพราะว่าคุณไม่ได้รับเงินจากออนไลน์ธุรกิจหลายครั้งเสียหายเงินเสียหาย และอาจารย์คุณไม่ได้รับเงินที่ตรงเวลา และบางบริษัทก็ขี้โกงอยู่ และบางบริษัทก็ใช้เรียกว่าภาษาอังกฤษ online processor บางบริษัทก็ไม่ได้เซตระบบที่ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่เข้าใจ online processor บางครั้ง processor ก็เซตระบบสมบูรณ์แบบ และบริษัทก็หลอกคุณและเก็บเงินและไม่ให้เกินสองวันและหนึ่งอาทิตย์และหนึ่งเดือนและสองเดือน แล้วก็ถึงคุณก็เครียดอยู่ แล้วก็ถึงคุณก็รู้สึกอ่อนแอแล้วก็พี่น้องครับ ผมอยากให้คุณสนใจที่บริษัทกำลังเปิดโอกาสสำหรับทุกคน อยู่ในวันที่หนึ่งเดือนเมษายนพศสองพันสิบหก บริษัทนี้ก็เริ่มต้นประมาณสองปีก่อน แต่ว่ากำลังกำลัง launch กำลังไปทำระบบใหม่อยู่ในโปรแกรมกำลังไปเริ่มอีกหนึ่งระบบอยู่ในธุรกิจตอนนี้ โปรแกรมนี้ชื่อ Zukul Ad Network แล้วก็จริงๆนะบริษัทนี้เป็นยอดเยี่ยม บริษัทนี้ไม่ค่อยหลอกภายในสองปี แต่ว่า Zukul Ad Network มันอยู่ในระบบเดียวอยู่ในบริษัทเดียวกับ Zukul แล้วก็นี่เป็นที่เริ่มเริ่มใหม่โปรเจกต์ใหม่อยู่ใน สองพันสิบหก Zukul Ad Network เป็นที่บริษัทใหญ่ที่สุดอยู่ในโลก Zukul Ad Network จะเป็นใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับบริษัทโฆษณาอยู่บนโลกนี้และ online business Zukul Ad Network ที่หนึ่งอยู่ใน Rev Share แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นเริ่มต้นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสิบหกแต่ว่าตอนนี้พี่น้องก็มีสมาชิกสมัครเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดคน ทุกคนนี้ก็ register ก่อน launch แล้วก็ทุกคนนี้ก็รู้บริษัทนี้ยิ่งใหญ่ที่สุด สุดยอดที่สุด แล้วก็คุณก็สมัครก่อนวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสิบหก คุณก็ได้รับโบนัส preset ด้วย คุณก็ได้รับ banner creator คุณก็ได้รับ blogging system คุณก็ได้รับ ที่ landing page ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วก็ทุกโบนัสนี้รับฟรี hosting ตลอดชีวิตด้วย Banner Creator เป็นโบนัสที่หนึ่งโบนัสที่สองเป็น blogging system โบนัสที่สามเป็น landing page แล้วก็โบนัสนี้ก็ฟรีทั้งหมด แล้วก็มี hosting ตลอดชีวิต ไม่มีบริษัทออนไลน์ ไม่มี revenue share บริษัทจะให้เป็นแบบนี้ พี่น้องครับ ไม่ต้องช้าหยุดที่สิ่งคุณก็กำลังทำตอนนี้ปิดทีวีวางรีโมทอยู่บนโซฟาลุกขึ้น แล้วก็เข้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของคุณ iPad ของคุณ สมาร์ทโฟนของคุณ แล้วก็สมัครวันนี้ นี่เป็นยอดเยี่ยม แล้วก็คุณก็ได้รับเงินเยอะๆมากมาย แล้วก็ สองพันสิบหก ต้องเป็นที่เริ่มต้นของคุณ เริ่มต้นที่ชีวิตใหม่ เริ่มต้นที่ชีวิตสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นที่ชีวิตก็ยอดเยี่ยม เริ่มต้นที่มีเงินเยอะมากมายอยู่ในกระเป๋าของคุณ พี่น้อง อาจจะหลายบริษัทก็คอยหลอกคุณ บริษัทออนไลน์ แต่ว่าผมอยากบอกว่านี่เป็นที่บริษัทที่เปลี่ยนชีวิตของคุณแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องรอช้า ไม่ต้องช้าช้า ไม่ต้องคิดผิดหวังกับบริษัทออนไลน์อีกแล้ว บริษัทนี้ Zukul Ad Network ก็ต้องอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วก็อยู่ในชีวิตของลูกหลานเหลนของคุณด้วย บริษัท Zukul Ad Network เป็นยอดเยี่ยมที่ แล้วก็มีสึนามิทุกคนกับประเทศไทยก็รู้สึนามิ นี่เป็นสึนามิอยู่บนอินเทอร์เน็ต เพราะว่านี่เป็นที่บริษัทที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็นี่เป็นโอกาสไม่ต้องให้โอกาสกับพันใบไม่ต้องคิดว่าบริษัทนี้ก็หลอก เพราะว่าบริษัทนี้เป็นที่บริษัทแท้จริง จริงจังใจ แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเออผมคอยสมัครอยู่ในบริษัทออนไลน์อื่นๆ แล้วก็ผมคอยใช้ payment processor ตัวอย่าง PayPal Payzer แล้วก็มีปัญหาตลอด พี่น้องบริษัท Zukul Ad Network ไม่ใช่ระบบ payment processor Zukul Ad Network มีเรียกว่า e-wallet e-wallet Pay to Pay to ก็ทำการบริษัททำการเหมือนกันธนาคาร แล้วก็ทำการเป็นจากพศหนึ่งเก้าเก้าสี่ประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้ว เมื่อคุณก็สมัครกับบริษัทนี้แล้วก็เมื่อเริ่มต้นคุณก็ใช้ credit card ก็ได้ debit card ก็ได้ American Express แล้วก็คุณก็ส่งเงินที่ e-wallet ของคุณ Pay to แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ซื้อ ad share แล้วก็เริ่มต้นอยู่ในบริษัทนี้แค่หนึ่งเหรียญ ยู เอส นำประมาณ สามสิบเอ็ด บาทต่อแพ็คหนึ่งอยู่ในระบบระบบ Adpack หนึ่งอยู่ในบริษัทนี้มี สิบ ชั้นอยู่ใน Adpack แต่ว่าชั้นหนึ่งก็เริ่มแค่ สามสิบเอ็ด บาทและหนึ่งเหรียญ ยู เอส คุณก็ได้รับเงินมากมายแน่นอน เมื่อคุณก็สมัครกับบริษัทนี้ เมื่อบริษัทนี้ก็ เปิดประตูวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสิบหก ปีนี้ ประมาณอีกสองอาทิตย์ คุณก็ได้เปลี่ยนชีวิต คุณก็ได้เปลี่ยนอนาคต คุณก็ได้มีโอกาสยอดเยี่ยมที่สุด เมื่อคุณก็อยากอยากถอนเงินจากที่บริษัทนี้ที่ที่กำไรคุณก็ได้รับ คุณก็ถอนถึง e-wallet Pay to และ e-wallet อื่นๆมากมาย เพราะว่ากำลังใส่ e-wallet อื่นๆด้วย หลังจากเงินก็เข้าที่ e-wallet ของคุณออนไลน์ คุณก็ได้ถอนตรง ถึงธนาคารตรงถึง debit card ตรงถึง credit card และ ด้วยช่องถึง American Express นี่เป็นยอดเยี่ยมพี่น้อง แล้วก็ผมอยากผมภูมิใจเสนอ Zukul Ad Networks dot com สมัครวันนี้ได้วิดีโอนี้ ถ้ามีคำถาม ติดต่อผมก็ได้ ผมชื่อคุณ Gareth จากแมนเชสเตอร์อังกฤษ แล้วก็ผมเป็นอาจารย์ สอนธุรกิจออนไลน์ ขอทุกคนแล้วก็เข้าอยู่ในอยู่ในบริษัทนี้ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณ เปลี่ยนชีวิตของ ลูกของคุณหลานของคุณ แล้วก็ได้รับโอกาสยอดเยี่ยมที่สุด พี่น้องครับ สมัครวันนี้แล้วก็ผมเห็นคุณอยู่ข้างในระบบ Zukul Ad Networks dot com ขอบคุณมาก แล้วก็ ผมเชื่อว่าผมมั่นใจ คุณจะชอบบริษัทนี้ เพราะว่าบริษัทนี้ก็ไม่ใช่อยู่แค่ชั่วคราว บริษัทนี้ก็อยู่สองปีแล้ว แล้วก็อีกหลายสิบปี สมัครวันนี้ Zukul Ad Networks dot com ขอบคุณครับ